เพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาปรีวิวเกมที่อาร์เซนอลนะครับผมจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสโมสรวัตฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 11 เป็นวันนี้ครับ 3 ทุ่ม เราก็จะมาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับว่านักเตะคนไหนพร้อมลงสู่สนามบ้างในเกมนัดนี้ครับ ฟังกันจบแล้วเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกนะครับก็จะเป็นการดูรายชื่อนักเตะที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งทีมเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลครับก็ยังมีนักเตะที่มีการบาดเจ็บอยู่2คนนะครับผมก็คือทางกานิชาก้าพักยาวฮะน่าจะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ประมาณเดือนมกราคมปีหน้าส่วนรายที่2ครับเคเรเทนี่ภาพล่าสุดก็มีการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับผมแต่ก็ต้องมีการเช็คความฟิตของเจ้าตัวนะครับผมก่อนลงสนามในเกมนัดนี้ส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับวัตฟอร์ดมีนักเตะที่มีการบาดเจ็บหลายรายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางคริสเตียน ปีเตอร์เคนพาวันโวฟานเชสโกอีโก้นะครับ ก็ถือว่าอาร์เซนอลนั้นก็ยังมีนักเตะบาดเจ็บน้อยกว่าทางวัตฟอร์ดครับทีมเยือนนะจากนั้นนะครับเราจะมาดูแผนการเล่นที่ทั้ง2ทีมน่าจะจัดใช้ในเกมนัดนี้ครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลน่าจะมาระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูใช้อารอน แรมเดลในแบ็ก2คนครับกาเบรียล ปากาเยสจับคู่กับทางเบนไว้แบ็กขวาโทมิยสุแบ็กซ้ายอาจจะใช้ทางโนโนตาวาเลสครับผมหากทางคิเลเทนี่นั้นฟิตไม่พอสำหรับเกมนัดนี้ฮะส่วนฟอร์มของโนโนตาวาเลส ในนัดที่ผ่านมาครับผมก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าตื่นเต้นครับ มิดฟิลด์ตรงกลางสนามครับโลกองก้าจับคู่ทางโทมัสปาเตแนวรุกฝั่งขวาครับบูโยซาก้าฝั่งซ้ายเอมิลสปิโลมิดฟิลด์ตรงกลางสนามนะครับผมใช้ลากาเซตแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าใช้ปีแอร์เบลิกโอบาเบยองครับ ส่วนทางฝั่งวัตฟอร์ดครับทีมเยือนมาระบบ 4-4-1-1 ครับผู้รักษาประตูใช้ฟอสเตอร์ เซนเตอร์2คนครับอีกองแคทคาร์ดแบ็กซ้ายมาซิน่าแบ็กขวาเอ็นเคีย แนวรุกฝั่งขวาครับชาฝั่งซ้ายเดนนิสมิดฟิลด์ตรงกลางสนามครับใช้คูค่าจับคู่กับทางซิโซโก้มิดฟิลด์ตัวสร้างเกมใช้คอฟเวอรี่ ส่วนหน้าเป้าใช้คิงครับผม ก็ถือได้ว่า เป็นนัดที่สำคัญนะครับผมเพราะว่าอาร์เซนอลนั้นจะต้องชนะเกมนัดนี้ให้ได้เพื่อต่อยอดความสำเร็จต่อยอดเพื่อไปเกาะกลุ่มบิ๊กซิกให้ได้ครับเพราะว่าผลสกอร์ของหลายๆทีมที่ลงเล่นไปเมื่อวานนะครับดูเหมือนว่าจะส่งผลกระทบที่ดีต่อการไต่อันดับของทางสโมสรอาร์เซนอลครับ จากนั้นนะครับผมเรามาดูสถิติการพบกันหกนัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างครับหกนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับผมอาร์เซนอลชนะ4เสมอกันไป1และทางวัตฟอร์ดชนะไป1เกมครับก็ถือได้ว่าอาร์เซนอลนั้นมีสถิติดีกว่าเลยทีเดียวครับ ส่วนอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับ 7 เตะไป 10 นัด มีอยู่ 17 คะแนน ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ส่วนทางวัตฟอร์ดครับอยู่อันดับ 16 ของตารางคะแนน ลงเล่นไป 10 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 มีอยู่ 10 คะแนนครับ ทีนี้ครับผมฟอร์มการเล่น 3 นัดหลังสุดของแต่ละทีมนะครับอาร์เซนอลชนะ 2 เสมอ 1 ส่วนทางวัตฟอร์ดนั้นแพ้ 2 ชนะ 1 ครับ เมื่อมาดูจุดเด่นจุดด้อยของทั้ง 2 ทีมนะครับผมทางฝั่งชาวบ้านครับจุดเด่นมีหลายอย่างเหลือเกินฮะมีอยู่ 5 อย่างครับผมก็บอกว่าอาร์เซนอลครับผมสามารถทำประตูจากลูกฟรีคิกได้เล่นบอล counter attack ได้ดีโจมตีจากลูก set piece มีการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตู แล้วก็แนวรับเนี่ยสามารถป้องกันพื้นที่สุดท้ายได้ดีนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับวัตฟอร์ดมีจุดเด่นเพียงแค่ 2 ข้อครับจุดเด่นข้อแรกคือว่าอาศัยการเล่น counter attack นะครับผมแล้วก็เป็นทีมที่กลับมาจากความพ่ายแพ้นะฮะจุดอ่อนของทางฝั่งอาร์เซนอลครับผมมี 4 อย่างฮะ อันดับแรกก็คือเป็นเรื่องที่เรากังวลเหลือเกินครับก็คือโอกาสมากก็จริงแต่ใช้โอกาสเปลืองครับผมมีโอกาสยิงทิ้งยิงขว้างใช้โอกาสเปลืองในการจบสกอร์แนวรับป้องกันลูกยิงไกลไม่ดีแนวรับแพ้การดวลกลางอากาศแล้วก็แนวรับเนี่ยมักจะก่อความผิดพลาดในพื้นที่อันตรายครับส่วนทางฝั่งวัตฟอร์ดครับผมมีจุดอ่อนอยู่หลายข้อเหมือนกันครับแนวรุกเนี่ยไม่สามารถเก็บบอลไว้กับตัวได้แนวรับเนี่ยมักก่อความผิดพลาดในพื้นที่อันตรายแนวรับไม่สามารถป้องกันการวางบอลยาวจากฝั่งตรงข้ามได้แนวรับป้องกันลูก set piece ได้ไม่ดีแนวรับมักจะก่อความผิดพลาดส่วนบุคคล แล้วก็แนวรับเนี่ยมักจะแพ้ skill ส่วนตัวจากผู้เล่นฝั่งตรงข้ามครับ สไตล์การเล่นของทางฝั่งอาร์เซนอลครับผมก็บอกว่ามีการส่งบอลไปมาครับผมชิ่ง 1-2 มีการโจมตีบริเวณฝั่งขวา มีการยิงไกลเป็นผู้เล่นตัวจริงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็แนวรับเนี่ยไม่ค่อยเล่นบอล aggressive ครับส่วนทางฝั่งวัตฟอร์ดครับผมเล่นพื้นที่ด้านกว้าง มีจังหวะการยิงไกลโจมตีทางด้านฝั่งขวา เล่นบอล aggressive ดุดันนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยมักจะยืนในบริเวณพื้นที่ของตัวเองนะครับรูปแบบเกมที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับทางเว็บไซต์ WhoScored มีการอธิบายว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะได้ประตูจากลูกตั้งเตะ แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยน่าจะได้ประตูจากการยิงลูกฟรีคิกครับ Man of the Match ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้นะครับก็บอกว่าทางปีแอร์เมริกโอบามายองครับเป็นอันดับ 1 มีโอกาส 50% นะครับผมที่จะได้เป็น Man of the Match อันดับ 2 ครับเบนไวท์ 33.33% อันดับ 3 ครับโทมิยาสุ 16.67% ครับ ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้นะฮะทางเว็บไซต์ WhoScored นะครับมีการคาดการณ์ว่าผลการแข่งขันนัดนี้เนี่ยอาร์เซนอลน่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางวัตฟอร์ดด้วยสกอร์ 3-0 ครับ เกิดมีความคิดเห็นยังไงกับผลสกอร์ดังกล่าวคิดว่าอาร์เซนอลนั้นจะเปิดบ้านชนะวัตฟอร์ดเก็บแต้มเก็บชัยชนะเก็บผลการแข่งขันได้ต่อเนื่องหรือเปล่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการปรีวิวเกมนัดนี้ครับผมทางเพื่อนที่ชอบในหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ด้วยกันครับ3 ทุ่มครับ